สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องป๊อบอายทายบอลนะครับวันนี้เราจะมาให้ห้าคู่เด็ดเหมือนเดิมนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และยังไม่เคยชมคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก นะครับก่อนรับชมรับฟังนะครับเราไปดูผลงานของเราเมื่อคืนนี้ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้ากี่คู่กินกี่บิน และสำหรับผลงานของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เข้าไปถึงสี่คู่เต็มๆเลยโอ้โหงานนี้ไปดาวบ้านดาวรถกันได้เลยนะครับผม และสำหรับคู่แรกของเรานะครับระหว่างลิสตอมปะทะอาเลซุนนะครับจบไปที่สกอร์ห้าต่อหนึ่งนะครับเนื่องจากเราให้เล่นทางทีมต่อนะครับหรือทีมเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เล่าไปเต็มๆเลยนะครับผมเรามาดูคู่ที่สองดีกว่าครับระหว่างวันเมียล่าปะทะโอลิมปิจาลุมจันน่านะครับจบไปที่สกอร์หนึ่งต่อสองนะครับแต่ทางเราให้เล่นทีมรองไปนะครับเนื่องจากทีมรองมีแต้มต่อนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ได้ไปเต็มๆเลยนะครับเรามาดูคู่ที่สามดีกว่าครับระหว่างเฟเรลอสนะครับปะทะ เค ไอ นะครับจบไปที่สกอร์ศูนย์ต่อสามนะครับแต่ทางเราให้เล่นทางด้านทีมรองนะครับผมเพราะฉะนั้นทางด้านทีมรองก็มีแต้มต่อเรายังชนะไปถึงศูนย์ต่อสามนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็รับไปเต็มๆเลยนะครับเรามาดูคู่สุดท้ายของเราดีกว่าครับผมระหว่างดินาโมทริลิซี่นะครับ ปะทะแอสตันนานะครับจบไปที่สกอร์หนึ่งต่อสองนะครับทางเราให้เล่นทางด้านทีมรองนะครับผมที่ราคาปอปอนะครับเพราะฉะนั้นจบไปหนึ่งต่อสองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็รับไปเต็มๆเลยนะครับโอ้โหงานนี้ดาวบ้านดาวรถกันได้เลยนะครับผมชนะไปถึงสี่คู่เต็มๆถ้าใครตามเราเมื่อคืนนี้นะครับยังไงวันนี้มีเงินไปดาวบ้านดาวรถได้เลยนะครับ และสำหรับคู่ที่ไม่เข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากชนะก็ต้องมีแพ้บ้างนะครับแต่คราวนี้เราถือว่าเราชนะมากกว่าแพ้นะครับพอชนะไปถึงสี่คู่ด้วยกันเลยนะครับโอ้โหงานนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับสำหรับคู่ที่เราไม่เข้านะครับได้แก่คาราบัสนะครับปะทะลินคอนเลสอิมเพรสนะครับผมคู่นี้จบไปที่สกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับทางเราให้เล่นทางทีมรองนะครับที่มีแต้มต่อสองลูกครึ่งนะครับแต่จบไปที่สกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่เข้านะครับต้องขออภัยอย่างแรงเลยครับแต่ยังไงวันนี้เราก็นับไปสี่คู่แบบจัดเต็มแบบชุดใหญ่ Happy Meal ไปเลยครับและสำหรับวันนี้อย่าลืมไปรับชมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดที่เด็ดของเราและนี่ก็คือ วี ไอ พี คู่แรกของเรานะครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับระหว่าง บี คิว คาราปะทะมาริบอลนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูสกอร์ล่าสุดของทั้งคู่กันก่อนครับว่าเป็นไงบ้าง และนี่คือห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางทีมเจ้าบ้านเปิดมาชนะไปสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับก็ดูสกอร์ค่อนข้างจะครึ่งๆกลางๆนะครับผมก็ต้องไปลุ้นผลเกมในบ้านกันอีกทีก่อนไปลุ้นผลเกมในบ้านเราไปดูทางด้านทีมเยือนกันก่อนว่าเป็นยังไง เปิดมาทางด้านทีมเยือนนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเนื่องจากเสมอไปสามชนะไปสองนะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับผมเสมออย่างที่บอกนะครับไม่นับว่าแพ้นะครับเราไปดูผลเกมในบ้านของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านก็ทำให้ไม่ผิดหวังอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากถึงนัดล่าสุดจะแพ้มาหนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ชนะไปถึงสี่นัดติดเลยนะครับโอ้ก็ถือว่ารักษาบ้านได้ดีเลยทีเดียวเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าว่าเป็นยังไงเปิดมาทางด้านทีมเยือนนะครับเสมอไปสองแพ้สองชนะหนึ่งนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าออกแนวครึ่งๆกลางไว้ก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการรักษาเกมที่ค่อนข้างที่จะดีปานกลางนะครับผมเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าเป็นยังไงโดยแน่นอนครับทางทีมเยือนต่อให้ทีมเจ้าบ้านหนึ่งลูกนะครับแต่วันนี้เราให้เลือกลงที่ทางทีมเยือนไว้แล้วครับมาริบอลนะครับผมถึงว่าจะต่อแค่หนึ่งลูกก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาครับพอดูสถิติการแข่งขันที่ผ่านมานะครับมีอัตราการชนะมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นงานนี้ลงที่ทีมเยือนไปแล้วครับมาริบอลครับผมต่อหนึ่งลูกไม่น่าจะปัญหาครับฟันธงครับผมแล้วก็ต่อกันคู่ที่สองนี่ครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกเช่นเคยนะครับระหว่างซานต้าโคโลมานะครับปะทะเพนนี่บอลนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนั่นเอง เราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับเสมอไปสองแพ้สองชนะหนึ่งนะครับก็ถือว่าแพ้ยังไม่มากกว่าชนะนะครับแต่ก็ไม่มากกว่าเสมอนั่นเองนะครับผมเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าว่าเป็นยังไงเปิดสกอร์มาทางด้านทีมเยือนนะครับชนะไปสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแพ้เพียงครั้งเดียวนั่นเองเสมอไม่ได้ว่าแพ้นะครับ เราอาจจะต้องไปพึ่งผลเกมในบ้านของทั้งคู่ครับอาจจะดีขึ้นนะครับเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านแน่นอนครับก่อนชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับโอ้โหก็ยังถือว่าชนะมากกว่าแพ้นะครับก็เกินครึ่งทางมานะครับผมเราไปดูทางด้านทีมเยือนเขาเป็นยังไงทางด้านทีมเยือนก็แพ้เพียงแค่หนึ่งนะครับชนะสองเสมอสองนะครับก็ถือว่าเป็นการรักษาเกมที่ค่อนข้างที่จะปานกลางเลยนะครับผมเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าเขาว่าเป็นยังไงโดยวันนี้เราได้นำมาเล่นทีมเจ้าบ้านไปเลยครับถือว่าทีมต่อนั่นเองเราเลือกเล่นที่ราคาปอๆนะครับเพราะมีราคาเดียว เนื่องจากสถิติที่ผ่านมาเจ้าบ้านมีอัตราการยิงที่สูงกว่านั่นเองยิงเกินสองลูกคือเสมอนะครับหรืออาจจะห่างกันมากกว่าสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นราคาปอๆก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเล่นทีมต่อไปแล้วหรือทีมเจ้าบ้านนั่นเองซานต้าโคโลมานะครับฟันธงครับผมเราไปดูคู่ที่สามดีกว่าครับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์อีกแล้วนะครับระหว่างยูโรป้า เอฟ ซี ปะทะ เค เอฟ คูจานี่นะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับเป็นไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านครับแพ้ไปสามนัดติดชนะไปสองนะครับผมตอนนี้แพ้นำชนะไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเปิดผลเกมมาครั้งนี้นะครับเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าครับเป็นไงเปิดมาทางด้านทีมเยือนนะครับก็ขิงขึ้นไปนะครับเพราะว่าชนะไปสี่แพ้เพียงแค่หนึ่งนะครับผมเจ้าบ้านก็ต้องไปพึ่งผลเกมในบ้านกันแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไง เราไปดูผลเกมในบ้านของเจ้าบ้านเลยครับทางเจ้าบ้านเปิดมานะครับแพ้ไปสองชนะสองเสมอหนึ่งนะครับโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างที่จะปานกลางนะครับก็ยังน้อยก็แพ้ไม่นำชนะแล้วก็ไม่นำเสมอนะครับผมเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าเป็นยังไงทางด้านทีมเยือนก็มาออกแนวคล้ายๆกันนะครับชนะไปสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับผม ก็ยังดูครึ่งๆกลางๆนะครับอย่างน้อยแพ้ก็ไม่นำชนะเสมอนะครับเราไปดูทางด้านราคาดีกว่าครับเป็นยังไงเปิดมาที่ราคาปอปออีกแล้วนะครับผม โดยงวดนี้เราเล่นที่เจ้าบ้านไปเลยครับเจ้าบ้านอีกเช่นเคยนะครับผมเนื่องจากสกอร์ของเจ้าบ้านนะครับเบียดต่างกันยิงที่มากกว่านั่นเองยิงเกินสองลูกสามลูกเสมอนะครับอาจจะมีแต้มห่างที่สองลูกขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราลงที่เจ้าบ้านไปเลยครับยูโรป้า เอฟ ซี นะครับผมฟันธงครับผม แล้วมาต่อกันคู่ที่สี่ด้วยครับศึกยูฟ่ายูโรป้าเช่นเคยนะครับระหว่างลิกาสนะครับปะทะมาเคโดนิจานะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านนะครับชนะไปสามเสมอสองนะครับก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการรักษาเกมที่ดีพอสมควรนะครับเราไปดูทางด้านทีมเยือนหนึ่งครับเปิดมาถึงกับขั้นสะดุ้งเลยครับแดงมาเป็นแถวเลยนะครับแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งแล้วครับโอ้โหงานนี้ค่อนข้างงานหยาบแล้วครับก็ต้องไปลุ้นกันนะครับผลเกมในบ้านจะดีขึ้นนะครับผมและแน่นอนครับเราต้องไปดูผลเกมในบ้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับทางเจ้าบ้านก็ทิ้งไปเต็มๆเลยชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งแล้วครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างรักษาบ้านได้ดีเลยทีเดียวไม่แพ้ใครเลยนะครับเปิดมาทางด้านทีมเยือนเอาอีกแล้วนะครับแดงมาเป็นแถวเลยนะครับนั่นล่าสุดถึงจะเสมอแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็แพ้ไปติดๆเลยครับสี่นัดติดเลยครับ งานนี้ค่อนข้างงานหนักแล้วครับก็ต้องทำการบ้านเยอะเลยนะครับถึงจะชนะเจ้าบ้านได้ เราไปดูทางด้านราคาด้วยครับเป็นยังไงเปิดมาแน่นอนครับราคาก็ต้องต่อโหดอยู่แล้วครับทางทีมเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งไปเลยนะครับ แต่ดูจากลักษณะนะครับยิงกันกระจุยกระจายขนาดนี้เล่นทีมเจ้าบ้านก็ไม่น่าเสียหายนะครับเพราะโอกาสทางด้านทีมเยือนชนะแทบจะไม่มีเลยนะครับผมเพราะยังไงวันนี้เราเล่นทางด้านเจ้าบ้านไปเลยครับหรือว่าทีมต่อนั่นเองลิสการฟุตบอลลาสโกลานะครับผมแน่นอนครับฟันธงครับผม เรามาต่อกันคู่ที่ห้าดีกว่าครับคู่สุดท้ายนะครับซึ่งยูฟ่ายูโรป้าเช่นเคยระหว่างทรานส์นาวาปะทะฟิลนิงนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ดีกว่าเขาเป็นยังไงเปิดมาทางทีมเจ้าบ้านก็แดงมาเป็นแถวเลยครับแพ้ไปสี่นัดติดชนะเพียงแค่หนึ่งนะครับอะไรครับเนี่ยงานนี้หนักเลยนะครับเราไปดูทางด้านทีมเยือนดีกว่าเป็นยังไงเปิดมาทางด้านทีมเยือนก็ชื่นใจขึ้นมานิดนึงนะครับพอชนะไปถึงสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าแพ้เพียงครั้งเดียวทางเจ้าบ้านก็งานหนักนะครับต้องไปพึ่งผลเกมในบ้านนะครับว่าอาจจะดีขึ้นนะครับและแน่นอนครับผลเกมในบ้านก็หนักพอๆกันเลยครับก็แพ้ไปถึงสี่ชนะมาแค่หนึ่งนะครับก็ยังดีก็เสมอมาหนึ่งนะครับผม เราไปดูทางด้านทีมเยือนดูครับเป็นไงทางด้านทีมเยือนแน่นอนครับผมโอ้โหงานนี้ก็มาแบบขิงไปเลยนะครับชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งนะครับยังไม่แพ้กันเลยนะครับโอ้โหงานนี้ทีมเจ้าบ้านเจอศึกหนักแล้วครับเราไปดูทางด้านราคาดูครับเป็นไง แน่นอนครับผมทางด้านราคาทีมเยือนก็ต้องต่อให้โหดอยู่แล้วครับโดยทางด้านทีมรองนะครับต่อให้ทีมเจ้าบ้านลูกครึ่งควบสองนะครับทางเราแนะนำนะครับเล่นทีมเยือนไปเลยครับหรือว่าทีมต่อนั่นเองฟิลนิกเยวันลานนะครับผมแต่คู่นี้ก็เข้าแน่นอนครับเนื่องจากสกอร์ที่ผ่านมานะครับทีมเยือนนะครับมีอัตราการยิงลูกที่มากกว่านั้นเองอาจจะยิงขึ้นสามลูกขึ้นนะครับในงานนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับก็ภาวนาให้ยิงเกินสามลูกขึ้นนะครับยังไงวันนี้เราลงนี่ฟิลนิกเยวันลานนะครับเข้าแน่นอนครับฟันธงครับผม หากท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และไม่เคยชมคลิปของเรา ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ป๊อบอายทายบอลของเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.